ภาพภาพนี้ครับ เพื่อนๆเห็นไหมว่ามีอะไรเกิดขึ้นในภาพ ไม่เห็นใช่ไหมครับ ค่อยๆดูตามผมไปนะ ผมจะทำการปรับภาพให้ทุกคนดูตอนนี้เลย เห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น อ่ะ เห็นใช่ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น คุณเห็นไหม ภาพตรงที่มืดๆตรงเนี้ย มันปรากฏหญิงสาวขึ้นครับ หญิงสาวในชุดโบราณ ทำท่ากำลังกราบ กำลังไหว้อยู่ ซึ่งฉากเนี้ยเป็นฉากของหนังเรื่องขรัวโต ที่เล่นโดยอาต้อยเชษฐาได้เล่นสวมบทบาทเป็นขรัวโต หรือสมเด็จพุทธจารย์โตนั่นเอง ที่วัดสุวรรณารามจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เป็นวัดเก่าแก่โบราณโบราณ และฉากที่เขาถ่ายเนี่ยกุฏิหลังนี้ อดีตเคยเป็นที่พำนักของสมเด็จพระเจ้าเสือหรือพระศรีสรรเพชญที่แปด ซึ่งมันมีความขลังอยู่แล้ว และมันคงมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ลี้ลับอยู่แล้วในที่ตรงนั้น สถานที่เก่าแก่ มีเรื่องราว มีเรื่องเล่าเคยเป็นที่อยู่อาศัยของคนชั้นสูง มันย่อมต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน และที่เพื่อนๆเห็นนี้ ไม่ใช่ภาพตัดต่อนะครับ มันเกิดรูปของหญิงสาวขึ้นจริงๆ ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าเธอคือใครเช่นกัน อยู่ๆ เธอก็มาเข้าฉาก มาก้มกราบสมเด็จพุทธจารย์โตในหนัง และเธอก็หายไป น่ากลัวดีเหมือนกันนะครับ เราก็ไม่รู้เช่นกันว่า พลังงานลี้ลับเหล่านี้ เขาอยู่ตรงไหน เขาไปที่ไหน เขามาจากไหน และเขาจะสิ้นสุดที่ไหนเช่นกัน อยู่ดีๆก็มา แล้วก็หายไป ไม่แน่นะครับ รูปที่ทุกคนถ่าย อาจจะถ่ายติดอะไรบางอย่างก็เป็นได้